สวัสดีครับผมพบกับผมอีกแล้วนะครับในช่อง Tanum Channel นะครับผม วันนี้นะครับเป็นวันหยุดนะครับ มาเลาะนะครับพาครอบครัวมาเที่ยวนะครับผม วันนี้นะครับผมเดินทางมาถึงที่ นครพนมนะครับก็เลยจะแวะมาเที่ยวนะครับ บ้านลุงโฮจิมินห์นะครับตอนนี้ผมอยู่ทางเข้านะครับกำลังจะเดินทางไปบ้าน ลุงโฮจิมินห์นะครับผมตามแผนที่นี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมตามไปเลย ถึงไหนแล้วเอ่ยบ้านนาจอกนะครับถึงบ้านนาจอก ตอนนี้นะครับผมถึงทางเข้าแล้วนะตรงนี้นะครับ บ้านอยู่บ้านนาจอกบ้านอะไรนี่แหละผมก็ไม่รู้นะครับผม เลี้ยวขวาเข้ามาเลยนะครับผม เลี้ยวขวาเข้าไปเลยตามป้ายมันบอกนะ นะครับตามทางถนนนี้นะเข้าไปเลยนะครับบ้าน ลุงโฮจิมินห์นะครับ ไปเลย วันนี้เป็นวันที่2นะครับ ก็ยังเป็นวันหยุดพักผ่อนอยู่
เลี้ยวขวาแล้วคุณจะถึงจุดหมาย
ตาม GPS นะมันบอกเลี้ยวขวาก็จะถึงจุดหมายนี่จะใช่นะครับ น่าจะถึงจุดหมายแล้วนะนี่ไงบ้านพักลุงโฮจิมินห์นี่นะครับเห็นไหมครับตรงป้ายนะครับผม ถึงแล้วนะครับบ้านลุงโฮจิมินห์นะอันนี้คือทางเข้านะครับ นี่นะนี่คือทางเข้านะ เดี๋ยวผมจะเตรียมกล้องเตรียมอะไรไปถ่ายนะครับ โอเคครับผม เจอกันครับเดี๋ยวไปเจอกันข้างในครับเดี๋ยวผมจะพาเดินเลาะนะครับผมดูประวัติศาสตร์ของลุงโฮจิมินห์นะครับ โอเคครับผมไปกันเลย นะครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับเราถึง บ้านลุงโฮจิมินห์แล้วนะครับอยู่ที่ นครพนมนะครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าไป ดูนะครับดูที่คุณลุงโฮจิมินห์เขาเคยอยู่นะ นะครับเดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปนะครับดูป้ายก่อน นี่นะครับ อันนี้จะเป็นทางเข้านะครับผมนี่นะประมาณนี้นะครับทางเข้า วันนี้ผมมาครอบครัวผมนะครับ นี่นะครับเป็น ที่พำนักนะครับประธานโฮจิมินห์อดีตผู้นำเวียดนามนะครับ พำนักในประเทศไทยระหว่างปีพ.ศ. 2467นะครับถึง2474นะครับ นะครับ
นกขอร้องเด้อ
มันจะมีประวัตินี้นะครับป่ะ เราจะเดินเข้าไปข้างในอันนี้คือทางเข้านะ นี่นะครับทางเข้า รถผมจอดอยู่ตรงนู้นนะครับ ไปพันเดินตามไปเลย นี่นะครับ ไปเลย บ้านลุงโฮจิมินห์นะครับ อันนี้คือไม่ได้เสียค่าอะไรนะครับเข้าฟรีนะ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูด้วยกันเลยครับอันนี้คือทางเข้านะครับ มีแต่ต้นไม้นะครับ ดอกไม้สวยเลยนะครับมีดอกกระดาษนะครับ อันนี้ผมอยู่ที่บ้านของลุงโฮจิมินห์นะครับที่เขาเคยมาอยู่ที่นี่นะ เป็นผู้นำเวียดนามนะครับผม มีดอกไม้นะครับสวยนะครับข้างในก็จะเป็นดอกไม้ นะครับ สวยงาม ครับก็จะเป็นบ้านอย่างนี้นะครับก็จะเป็นบ้านอย่างนี้ บ้านที่เขาเคยอยู่นะครับ อย่างนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นบ้านแบบนี้ มีเล้าด้วยนะครับมีเล้าด้วย นี่ครับเล้าสมัยก่อนนะครับ เราเอาไว้ใส่ข้าวนี่นะครับ นี่นะ มีเล้ามีเกวียนด้วยนะครับสมัยนั้นใช้เกวียนด้วยนะ นี่นะครับมีเกวียนด้วย ครับ สมัยก่อนนะครับที่เขาตำข้าวเขาไม่ได้มีโรงสีเหมือนสมัยนี้นะครับ เขาจะตำข้าวเอานะครับใช้ข้าวเปลือกนี่นะครับตำเอานะ นี่นะครับอันนี้คือที่ตำข้าวนะครับ นี่นะครับอะไรมีที่คาดนาด้วย <laughs> นี่นะครับคือที่คาดนา นี่นะครับ นี่คือที่ไถนานะครับผม เขามาแสดงให้ดูนะครับสมัยก่อนนะผมเกิดทันอยู่นะครับ พ่อผมสมัยพ่อผมนะครับเคยใช้ด้วยนะครับเคยไถกับควายด้วย นะครับแบบนี้เลยนะผมจำได้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกวียนสมัยก่อนนะครับผมใช้ น่าจะใช้วัวกับควายลาก2ตัวนะ นี่นะครับเอาวัวหรือควายนะครับใส่ตรงนี้นะแล้วมันก็จะลากไป2ตัวนะครับ แล้วคนก็คอย บังคับมันนะครับมันคนก็จะนั่งอยู่ตรงนู้นนะครับแล้วก็คอยบังคับมันให้มันเดินหน้านะครับถอยหลังนะไม่ให้มันออกนอกลู่นอกทางนะครับ นี่นะครับเดินเข้ามาก็จะเจอประมาณนี้นะครับ เดินเข้ามาอีกมาพันมา มาอีกนะครับก็จะเจอ อันนี้เนี่ยเป็นโรงครัวหรือเปล่าโอ้ใช่ครับเป็นโรงครัวนะครับ คุณลุงโฮจิมินห์เคยอยู่ที่นี่นะครับผม นี่นะครับเขายังเก็บอนุรักษ์เอาไว้อยู่นะ นี่นะครับอันนี้จะเป็นโรงครัวนะอันนี้จะเป็น ที่โม่ แป้งหรือเปล่านะครับตัวนี้นะผมไม่แน่ใจนะครับ สมัยก่อนนะครับสมัยยายผมเคยเห็นแกทำอยู่นะ เวลาจะทำขนมนะครับตัวนี้ จะเอาข้าวสารนะครับหยดลงไปในนี้นะครับแล้วก็หมุน มันก็จะเป็นน้ำแป้งออกมาอันนี้คือความเข้าใจของผมนะ ก็จะมีไหนะครับไหปลาร้าหรือไหปลาแดกนั่นเองนะครับ นี่นะครับเก็บไว้ใส่ปลาร้านะครับเขาก็ยังอนุรักษ์เอาไว้อยู่นะครับผม อันนี้เป็นเลื่อยสมัยก่อนนะครับเลื่อย สมัยก่อนนะครับ ผมเดินเข้ามานะครับรู้สึกกลิ่นอายของสมัยก่อนนะครับ นึกถึงสมัยผมตอนเด็กๆเลยนะครับคือ อย่างนี้เลยนะครับสมัยผมเด็กๆนะ นี่นะครับเขาก็ยังอนุรักษ์เอาไว้อยู่นะครับผม นี่นะ ถ้วยชามอะไรต่างๆนะครับก็ข้างบนก็ปูเป็น รู้สึกจะเป็นเซรามิกเป็นกระเบื้องหรือเปล่าดินเผานะครับเมื่อก่อน ข้างบนนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ก่อไฟแน่เลยนะครับที่ทำอาหารที่ก่อไฟนะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นตะเกียงนะครับตรงนี้น่าจะเป็นตะเกียงก๊อกนะครับผม นี่ครับ มีรถจักรยานด้วยนะครับผมเคยมีอยู่คันหนึ่งนะครับของคุณแม่ผมนะครับ เคยผมก็อนุรักษ์เอาไว้อยู่นะครับจักรยานประมาณนี้นะ จักรยานตราอะไรนี่ ตราหางนกยูงหรือเปล่านะครับ เป็นจักรยานสมัยก่อนนะ เขายังอนุรักษ์เก็บไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูตรงบ้านนี้นะครับ โอเคครับ
ไปอุบล
ไป นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในเขาให้เข้าหรือเปล่า
ให้เข้า
เขาให้เข้าอยู่พัน
เห็นคนเข้าไป
นะครับวันนี้ก็นักท่องเที่ยวมาเยอะนะครับ ก็จะมีภาพสมัยก่อนนะครับที่ลุงโฮจิมินห์เคยมา
แต่ก็อย่าไปจับไงเราก็ยืน
นะครับ
เฉยๆนี่เข้ามา
นี่นะครับหน้าตาลุงโฮจิมินห์นะครับ
ตู้โบราณ
นี่นะครับ ก็ลุงโฮพร้อมชาวเวียดนามที่กลับจากไทย ฮานอยฤดูไม้ผลินะครับปี 1960 นะครับ เขาก็ยังเก็บเอาไว้อยู่นะครับ
ท่านหนึ่งท่านหนึ่ง
โอ้โหเขารักษาภาพได้
อันนี้ สถานที่ประวัติศาสตร์กู้ชาติยวนก่อนที่เป็นประเทศเวียดนามค่ะ
นี่นะฮะ
สมัยก่อนชื่อเดิมคือ ประเทศเวียดนามคือยวน แล้วก็ตรงนี้ไม่ใช่ประเทศไทยสมัยก่อนคือสยามประเทศ
นี่นะฮะ
บอก
อันนี้รู้สึกเป็นห้องนอนหรือเปล่า
ที่เหตุผลเอาตรงนี้เพราะตรงนี้มันใกล้บ้านเขา150 กิโลค่ะ
อันนี้น่าจะ ห้องนอนเขาหรือเปล่า ผมเข้ามายังมีกลิ่นอายแบบ สมัยก่อนนะ อันนี้น่าจะเป็นกล่องหีบกล่องอะไรหรือเปล่า
เพราะการกู้ชาติตั้งแต่ 2457 ค่ะ อืม เห็นไหมตะกี้เขาก็เป็นแม่กันเนี่ย
พี่ใส่แล้ว
ลุงโฮอวยพรปีใหม่เวียดนามและพูด
ตา
คุยอย่างใกล้ชิดกับตำรวจอาสาคุ้มครองเมืองหลักนะครับ
ใส่ตา
โอ้ยเห็นยังไม่เห็นเลย พากันมาจากจังหวัดยังนี่
สกลจ้ะ
โอเคไกลสกลระเบอนี่
สาวผู้ไทย
อ่า
ภูเขาไฟใช่ไหม
เขายังเก็บเอาไว้อยู่นะครับ
เนี่ย นี่มาดู เนี่ยค่ะ
หม้อหุงข้าวค่ะตัวนั้น
อ๋อเหรอ
จ้าหม้อหุงข้าว
ที่บ้านมีข้าวนี้บ้านเรา
จ้าโอ้
อันนี้จะเป็นหม้อหุงข้าว
หม้อหุงข้าวดิถ้าดินเด้อไปกวนมะม่วงเด้อแซ่บๆเด้อมันเป็นทองเหลือง
อ๋ออ๋อจ้าท่านแหละเห็นปลาเพิ่นบอกมันเป็นทองเหลืองแต่หนูยังไม่ได้ล้างไว้มีแต่ฝุ่น
มีเตารีดด้วยนะครับเตารีดสมัยก่อนใช้ถ่านนะครับนี่
อันตรายแค่ผงชูรสน่ะ
นะ
บอกไปคบไปขัดทองเหลืองอ่ะออกเลยเด้
เตารีดมีก๊อก นี่ครับ
ถ้าออกผงชูรสไปขัดอันนี้เบิ่งเด้ออยู่ใน
ผสมน้ำหมดจ้ะ
จักไปเห็นขัดซื่อๆได้อยู่ในคลิปให้เราเบิ่งน่ะอันตรายขึ้นอย่างนี้วะ จนมากไม่ได้ยินว่ามะขามเปียกเลยไปคัด
เนาะ
อันนี้ผงชูรสได้ไปคัดนี่
บ่ใส่ก็บ่แซ่บเนาะจ้ะ
โอ้ได้หนูให้ป้าใส่ผงชูรสหลายๆเด้อหนูเพลี้ยไปหมดเลยน่ะ
อันนี้คือเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับโอ้โห
อ๋อ
โอ้ ใช่ค่ะที่ขูดฝิ่นค่ะ
นี่เห็นไหมคะ
จ้า สมัยก่อนนะตอนที่ไม่มีโควิดอ่ะ ตัวก็เอามาขายอยู่นะไปซื้อของเวียดนามมาขายแต่ปัจจุบันเนี่ยมันไม่มีเพราะเราเข้าเวียดไม่ได้ แต่ก่อนหมู่บ้านนี้มีไม่ถึง5 หลังค่ะชาวบ้านที่นี่นี่ไม่เกี่ยวข้องนะคะเพราะเขามาให้เรียกมาให้ตั้งหมู่บ้านนาจอกเท่านั้นเอง
อันนี้คือเป็นโต๊ะทำงานของท่านประธานโฮจิมินห์นะครับผม อันนี้เป็นโต๊ะนะ
ตอนนั้นปู่มาได้เมียอยู่นี่ไม่มีคนปลอดภัยหน้าบ้านคืออ่างเก็บน้ำอาหารมีพร้อม
ไปดูข้างหน้ากันนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินก่อน นี่จะมีบ้านอีกหลังหนึ่งหรือเปล่านะครับ ก็คือบริเวณนี้ก็เต็มไปด้วยแมกไม้นะครับ เต็มไปด้วยต้นไม้นะ ต้นไม้นานาพันธุ์เลยนะครับ ผมเยอะแยะเลยนะครับ
เข้าห้องน้ำกันนะมากับแม่
อ๋อ อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นที่ขายของของเขาอะนะ มีชุดยวนชุด
ขนมเวียดนามจ้า ชาหอมค่ะ เป็นชาโดยเฉพาะเลยค่ะ
นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านของลุงโฮจิมินห์นะครับ ที่นครพนมนะ ผมมาดูประวัติศาสตร์เก่าๆนะครับ ก็คือยังมีกลิ่นอายอยู่นะครับ ผม จะเห็นว่า ก็ ยังเห็นอยู่นะครับผม นะครับ เดี๋ยวผมจะวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ พาไปเที่ยวอีกที่หนึ่งแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมจะตัดเป็น2คลิปนะครับสำหรับคลิปนี้นะพามาเที่ยวที่นครพนมนะครับผม บ้านลุงโฮจิมินห์นะ อันนี้จะเป็นลูกน้ำเต้าแน่เลยครับเนี่ยลูกน้ำเต้านะครับ มีละมุดด้วยนะครับ อันนี้คือต้นละมุดนะ ละมุดละมุดนะจ๊ะ
ต้นบ้านเรา
ปะ
แต่ยังไม่โต
นะครับ บ้านลุงโฮจิมินห์ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ ก็มี สวนแล้วก็มีประวัติศาสตร์เก่าๆนะครับ นะครับ
ก็เกิดสงครามสหรัฐประเทศไทยจากประเทศไทยเห็นว่าเวียดนามอพยพมาอยู่บ้านเราเยอะ เลยมีมติส่งกลับเมื่อ203ร้องห่มร้องไห้ไม่อยากกลับหรอกแต่ต้องกลับเพราะเขา
ดอกไม้ก็สวยนะเขาปลูกไว้นะครับผม
สร้าง
วันนี้นะครับผม พามาดู บ้านลุงโฮจิมินห์แล้วนะครับ ที่นครพนมนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะกลับ แล้วนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยว ผมจะไปดูอีกที่หนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมจะตัดเป็น2คลิปนะ มันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เป็นแค่บ้านนะครับ เป็นแค่ ที่ระลึกถึงท่านนะครับ ที่ท่านเคยมาอยู่ที่เมืองไทยนะครับ ผม ก็ยังมีลูกหลานท่านอยู่นะเขาก็คอยให้ความรู้ อะไรอยู่ข้างในนะครับ ก็มีอะไรก็เพื่อนมาก็ถามได้นะ ก็เขาจะคอยอธิบายอยู่ข้างในนะครับ ผม ฝากเพื่อนๆนะครับ ถ้าจะมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้นะ ก็ ทางก็สะดวกสบายนะครับ ผม ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ คลิปนี้นะครับก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับพอดีว่าวันนี้ก็มาเที่ยวนะครับ สบายๆชิวๆนะครับผม เดี๋ยวไปต่อกันเลยครับผมโอเคครับผม